ผมอยากรู้เลย คนทั่วไปแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลมันชอบบัฟกันพี่วัน
อืม
อืม
มีคนมากล้าบัฟพี่ไหม
โอ้โหมีเยอะแยะผมจะบอกกันนะครับพี่น้องมา
อย่าเพิ่งยังไงพี่มาใน เฟซบุ๊ก
เออมายังไง
เนี่ยเหรอ
อ้าวพี่นี่โดนประจำ ก็หาว่ากากมั่งเป็ดมั่งอะไรมั่ง
เอ้ย
อย่างงู้นอย่างนี้อยู่ใต้ตีนมั่งอะไรมั่ง
เดี๋ยว
เอ้ย
แล้วแล้วเขามาบัฟที่ไหน
ไม่แน่ในเฟซพี่พี่ก็บอกเฮ้ยหยอกกันได้แย่กันได้นะแต่อย่าจริงจังอย่าไปฆ่าแกงกันเขาบอกแล้วสมัยก่อนนะครับ
เออ
การเมืองศาสนานี่อย่าคุยในวงเล่า
ครับ
เดี๋ยวตีกันเออ
มันเถียงกันนะ ปัจจุบันเรื่องฟุตบอลก็อย่าคุยในวงเล่า
เออเฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวมันจะมีเปลี่ยนตัวเลขไหมพี่วัน
เฮ้ย มัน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 ลบได้ไหมลบไม่ลบ
มันจะมีเปลี่ยนตัวเลข
นี่นะผมเพิ่งผมเพิ่งซื้อ
เอาเล็กลง
มันเอาออกได้
ผมเพิ่งซื้อป้ายนี้มานะครับมีแฟนคลับผมก็ทำขายแถวนี้นะครับผมเพิ่งซื้อมาก็
อ่า ครับพี่
ตั้งแต่ซื้อมานะครับก็ตั้งแต่ตั้งแต่นั้นในแอนฟิลด์ก็แพ้แพ้มาเจ็ดนัดเลยครับผม
ไม่ขยับเลย
นี่พี่วันผมเคยพูดอย่างนี้มีคนถามผมว่า
ทำไม ว่ายังไง
มึงเชียร์ลิเวอร์พูลมึงเคยไปดูที่แอนฟิลด์ป่ะผมบอกว่าไม่เคย
มึงเคยปะ
อืม
มันด่าผมเลยพี่
เออ
ใคร
นี่ นี่
เอ้ากูด่ามึงตอนไหน
พี่วันเคยไปดูที่แอนฟิลด์ไหมพี่
เฮ้ยคุณไปพูดอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ย
บางคน
เฮ้ยพี่หันมาทำไมล่ะไม่ต้องหันมาดิ
บางคน บางคนเขาบางคนเขาเงินทองไม่ถึงอะไรไม่ถึงก็ไม่มีปัญญา
เออ ไม่แต่มันออกตัวแรงพี่
คุณก็อ้างได้ว่าคุณไปฝึกฟุตบอลที่อังกฤษ
ถามพี่วันหน่อยดีกว่าปีนี้ ลิเวอร์พูลไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้ว
โอ้โหจะมันไม่มีทาง อันดับสี่ก็ไม่มีทาง
เฮ้ยเอาดีๆพี่
เฮ้ยพี่จริงเหรอ
ปะโถ
วัน
มันไม่กี่แต้มเองนะพี่วัน
โอ้โหพอคุณทูลหัวตามไม่ทันแล้วครับ
มันเหลือกี่นัดอยู่ตอนนี้พี่ต๊อบ
เราต้องอีกเก้าเก้าเก้านัด
สิบเก้านัดสิบนัดอ่ะ
เฮ้ยพี่วันผมว่าทันนะ
เราต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงไม่ทันหรอกซอ
ไม่แต่จริงๆแล้วมันมีบางคนที่มันใจมันไม่ถึงพี่ พอทีมมันแพ้เนี่ยมันใส่เสื้อทีมอื่น มันไม่เชียร์ทีมตัวเองต่อ
ไม่มีนะพี่ไม่มีนะ
มันใส่เสื้อวัตฟอร์ดอ่ะพี่ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่ไม่เคยใส่เสื้อประชด
อ่ะงั้นอีกคนนึงมันเป็น
ไข่วะก็นั่งกัน
เหรอ
ก็ใจไม่ถึงมันก็ไปใส่เสื้อบู๊
อยู่สามคน
เออไอคนไอคนถามคงไม่ใช่แล้วไอคนนี้ก็ไม่มี
บ้างไปใส่เสื้ออะไร
เออ
เออ
แล้วแกดิ
เหลือคนเดียวครับผม
มีกูเนี่ย
ผมใส่เนี่ยผมผมใส่เนี่ยผมไม่ได้ใส่เสื้อ
ก็ประชดไปงั้นแหละ แก้เคล็ดแก้เคล็ด
ผมไม่ได้ใส่เสื้อทีมที่ชนะเราผมใส่เสื้อทีมที่ชนะอีกทีมหนึ่ง
อ่า อ่ะมันก็ใส่เสื้อทีมชนะทีมผมนี่รู้มันดิพี่
อ๋อ ผมว่าเดี๋ยวผมขอตัวข้างในเป็นเรื่องส่วนตัวนะ
FinalGoal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android